สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้เราก็มาดูพี่หนุ่มนะคะ ได้อาบน้ำขัดตัวนะคะ อาบน้ำยามเย็นนะคะ คุณพ่อควานก็ได้อาบน้ำให้พี่หนุ่มนะคะ ก็เพื่อที่จะขัดเนื้อขัดตัวไปแห่งานวันที่หนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็พาลูกชายมาอาบน้ำนะคะ พาลูกชายมาอาบน้ำขัดตัวชวีวันนะคะ คุณพ่อควานก็มาอาบข้างนอกนะคะ ตรงนี้ เอามาผูกอีกเสาหนึ่งนะคะ ตรงพี่โก้นะคะ ตรงพี่โก้อยู่ที่มาอยู่เข้ากล้องกับพี่หนุ่มนะคะ เราไม่ได้ล้างตรงที่นอนพี่หนุ่มนะคะ เราเอาออกมาล้างตรงที่ตรงพี่โก้มายืนคู่กับพี่หนุ่มนะคะนี่ความหล่อนะคะ อาบน้ำเย็นสบายนะคะ อาการถ่ายท้องก็ดีแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วมากๆเลยนะคะ ก็ขี้สวยแล้วค่ะ การโดยรวมถือว่าดีมากเลยนะคะ วันนี้ก็พ่อควานก็เลยอาบน้ำนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อาบน้ำมาเป็นอาทิตย์นะคะ หลังที่ไม่ได้อาบน้ำมาเป็นอาทิตย์นะคะ ก็วันนี้ก็เลยอาบน้ำให้นะคะ นี่วันนี้ได้อาบน้ำแล้วนะคะ สบายเนื้อสบายตัวเลยนะคะ พี่หนุ่มนะคะ ก็พ่อควานก็จะให้ถูนะคะ ให้ถู ให้พี่หนุ่มถูนะคะ <laughs> นี่ ได้ยินเสียงไหมคะ พ่อควานก็อาบน้ำยามเย็นนะคะ วันนี้ เจ้าลูกหนุ่มสุรินทร์ของเรานะคะ ไม่ได้อาบน้ำแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ตั้งแต่ท้องเสียนะคะ วันนี้ก็เลยจัดหนักเลยนะคะ พ่อควานเลยจะอาบน้ำให้พี่หนุ่มสุดหล่อของเรานะคะ จะได้สดชื่นนะคะ ยามเย็นนะคะ ก็อาบน้ำขัดตัวนะคะ อาการท้องเสียโดยรวมก็ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้คุณหมอไม่ได้มาดูอาการพี่หนุ่มนะคะ แต่ก็จะแวะมาเยี่ยมบ่อยๆนะคะพ่อควานก็จะให้พี่หนุ่มถูตรงนี้นะคะ ถูกับเสานะคะ อาบน้ำนะคะ ขี้เล่นนะคะพี่หนุ่ม
รู้ว่า แบบนั้นโอ้ย
อาบน้ำนะคะ เย็นสบายนะคะ ก็พรุ่งนี้เราก็จะพาพี่หนุ่มของเราไปเยี่ยมพี่เป๊ปซี่นะคะ จะพาไปอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่หนึ่งวันนะคะ เพื่อที่จะไปรอขึ้นรถวันที่หนึ่งนะคะ ก็วันที่หนึ่งเราก็ไปแห่งานนะคะ ก็เราก็จะไปอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ ไปอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่หนึ่งคืนนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ก็วันที่สามสิบเอ็ดเราก็จะพา พี่หนุ่มลงไปหาพี่เป๊ปซี่ ดีใจไหมพี่หนุ่ม จะได้ไปหาพี่เป๊ปซี่นะคะ เราจะไปนอนอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่หนึ่งคืนนะคะ ของวันของคืนวันที่ สามสิบเอ็ดนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ วันที่หนึ่งเราก็จะพาพี่หนุ่มไปแห่งานนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะน้าขันก็จะมารับนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็ไปนอนอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่หนึ่งคืนนะคะ ไป อยู่กับพี่เบนซ์นะคะ ไปอยู่กับพี่เบนซ์นะคะ
ถูถูไปถูไป
ไปอยู่กับพี่เบนซ์หนึ่งคืนนะคะ คืนวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ก็น่าจะเป็นสามสิบ
ถอยถูไป
ตอนเช้านะคะ ประมาณ สายๆหน่อยนะขันก็จะขึ้นมารับนะคะ ก็ไปนอนอยู่ที่บ้านพี่เป๊ปซี่วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเราก็ไป
ถอย
ไปแห่งานนะคะ ขึ้นรถ ประมาณ น่าจะประมาณ ตี เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยต้องไปนอนค้างคืนอยู่ที่บ้านเป๊ปซี่นะคะ ไปคอดาวอยู่ที่บ้านเป๊ปซี่นะคะ พี่หนุ่มสุรินทร์ของเรานะคะ <laughs> ไปคอดาวอยู่ที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
เอา
นี่มี action สวยด้วยนะคะ นี่คุณพ่อควานก็อาบน้ำให้นะคะ หลังที่ไม่ได้อาบน้ำมาเป็น อาทิตย์แล้วนะคะ ตั้งแต่พี่หนุ่มท้องเสียก็ไม่เคยอาบน้ำให้เลยนะคะ ก็ไม่กล้าอาบให้เนาะ อากาศก็บวกกับอากาศเย็นแล้วก็ท้องเสียนะคะ ก็เลยวันนี้หายแล้วนะคะ พ่อควานก็เลย
ถอยมา
ทำการอาบน้ำทำความสะอาดให้เลยนะคะ
นอนแน่คนนี้ที่จังหวะ
จะได้ จะได้รอๆนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ไปหาพี่เป๊ปซี่แล้วนะคะ
ถอยมา
พี่หนุ่ม
ดูเออมา
<laughs> พี่หนุ่มบอกว่าดีใจจังเลย ได้เดินออกกำลังกายด้วย ได้ไปหาพี่เป๊ปซี่ พี่เบนด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปเคาน์ดาวน์อยู่ที่บ้านเป๊ปซี่นะคะ คืนวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ถอย
นี่ค่ะ
ถอย
อาบน้ำขัดตัว อาบน้ำขัดตัว
ถอยเออดูไว้
นี่เออก็พ่อควานจะให้ถูกับเสานะคะ เราไม่ได้อาบน้ำอยู่ฝั่งที่นอนนะคะ เราเอามาผูกไว้ตรงที่พี่โก้มาผูก ตอนขายผลไม้นะคะ ตรงตรงเสานะ เสาข้างหน้านะคะ เพื่อจะไม่ให้ ไม่ให้ที่นอนพี่หนุ่มของเราแฉะนะคะ เราก็จะ เอามาผูกอาบน้ำตรงนี้นะคะ นี่เลย อาบเสร็จก็ผิวจะดำแบบนี้เลยนะคะ พี่หนุ่มสุดหล่อของเรา เจ้าหนุ่มขนตางอนนะคะ เจ้าหนุ่มขนตางอนนะคะ นี่อย่าเล่นดินนะลูกนะ ล้างเสร็จก็เล่นดินเลยนะคะ พี่หนุ่มสุดหล่อของเรานะคะ สบายเนื้อสบายตัวนะลูกนะ จะได้สบายเนื้อสบายตัวได้อาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้ว นี่นะคะ พรุ่งนี้คุณพ่อขันก็จะมารับนะคะ พรุ่งนี้นะขันก็จะมารับพี่หนุ่มนะคะ ลงไปหาพี่เป๊ปซี่นะคะ ลงไปหาพี่เป๊ปซี่ของเรา อาบน้ำเสร็จก็เล่นดินเลยนะคะ พี่หนุ่มของเรานะคะ เสร็จหรือยังคุณพ่อควาน ยังนะคะ เดี๋ยวสักพักคุณพ่อควานก็ จะให้ อาบน้ำอีกนะคะ นี่นะคะ ก็จะให้พี่หนุ่มได้เล่นดินถูตัวนะคะ แล้วก็คันนะคะ เขาก็จะเล่นประมาณนี้แล้วก็จะล้าง ก็จะอาบน้ำให้พี่หนุ่มสุดหล่อของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เขาได้เล่นดินนะคะ ให้เขาได้ ได้ถูเสานะคะ แล้วก็เราก็จะทำการล้างอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> ความน่ารักของพี่หนุ่มก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ยังอาบน้ำไม่เสร็จนะคะนี่ ให้เขาเล่นดินก่อนนะคะ ธรรมชาติของเขานะคะ เล่นเสร็จอุ้ยบนขึ้นหัวด้วย นี่นะคะ น่ารักไหมคะแม่แม่ หนูหายดีแล้วนะคะ พี่หนุ่มหายดีแล้วนะคะ โอ้ นี่บนสูง เขาก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ สักพักพ่อควานทีบก็จะอาบน้ำให้อีกนะคะ นี่ นี่เอาขึ้นหัวด้วย บรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ มีลมนะคะ นี่นะคะ ความน่ารักของเจ้าขนตางอนของเราค่ะ ดูพี่หนุ่มนะคะ แม่แม่ขานอนเล่นเกือกเลยนะคะ โอ้ นี่นะคะ <laughs> น่ารักไหมคะ เขาไม่ได้สั่งเขานะ เขาเล่นเองเลยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> อาบคุณพ่อควานอาบน้ำให้ก็เลยนอนเลยนะคะ นี่ลุกขึ้นแล้วค่ะ นี่อุ้ยเขาคันนะคะ แม่แม่คะเขาคันนะคะ นี่เขาลงนอนนอนลงเองเลยนะคะ อุ้ยลุกได้แล้วนะคะพ่อควานไม่ได้สั่งเขานะคะ เขาเห็นแล้วเขานอนลงเกลือกเลยนะคะ ลูกของเรานะคะ <laughs> น่าจะสบายเนื้อสบายตัวแล้วนะคะ พี่หนุ่มของเรานะคะ <laughs> ได้อาบน้ำได้เล่นดินนะคะ ได้อาบน้ำได้เล่นดินนะคะ สบายเนื้อสบายตัวเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ น่าจะสบายเนื้อสบายตัวเลยนะคะ พี่หนุ่มของเรา <laughs> ตานอนเมื่อกี้น่ารักมากๆเลยนะ นี่ค่ะแม่แม่คะนอนอีกแล้ว <laughs> นอนให้คุณพ่อควานให้ ไอ้นั้นอุ้ย <laughs> เต้านอน นอนลงเลยนะคะ <laughs> พี่หนุ่มของเรานะคะ อยากเล่นน้ำนะคะ ก็น่าจะสบายเนื้อสบายตัวแล้วนะคะ ลูกรักของเรานะคะ
ทุกวิหารไหนปะไหน
อุ้ยอุ้ยลุกขึ้นได้ไหมเอ้าเอ้า นี่นะคะ ความน่ารักของพี่หนุ่มของเรานะคะ นี่ ครับ อาบน้ำยามเย็นนะคะ อาบน้ำขัดตัวนะคะ ก็ให้เขาได้สบายเนื้อสบายตัวนะคะ นี่นะคะ <laughs> โอ้ยมีเสียงด้วย มีเสียงด้วยนะคะ น่ารักเลยนะคะ คันนะคะ พี่หนุ่มคันนะคะ นี่นะคะ โอ้ คันนะคะ นู่คันนะคะ นี่นะคะ ลุกขึ้นแล้วนะคะ ก็อาบน้ำขัดตัวนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะพาพี่หนุ่มนะคะ ลงไปนะคะ ลงไป บ้านพี่แป๊บซี่นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ดนะคะ เพราะว่าวันที่หนึ่งเราก็จะพาพี่หนุ่มออกงานนะคะ ก็พรุ่งนี้นาคันมารับนะคะ ก็ไปอยู่กับพี่แป๊บซี่หนึ่งคืนนะคะ คืนวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ รอขับ รอขึ้นรถนะคะ ไปรอขึ้นรถ ไปออกงานนะคะ หรือว่าไปแห่งานนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ เอาความน่ารักของพี่หนุ่มมาฝากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ